สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PhotoExE ใน Friday Night Funkin' แล้ววันนี้นะครับ ผมจะมาสอนโหลด mod Bob and Bo Zip นะครับ และถ้าใคร สงสัยว่า เอ๊ะทำไมมันโหลดไม่ได้อะ มันโหลดได้จริงๆ มันโหลดได้ ที่คนอื่นเขาเล่นกันนะมันโหลดได้ ก็แค่กด ก็แค่ไปที่ Google แล้วก็ Bob and Bo Zip แล้วก็กดไปตรงนี้ มันโหลดได้นะ ไม่ใช่ว่าโหลดไม่ได้ โอเค กด Direct Download เท่านั้นเอง เนี่ย ไม่ต้องไปสนใจตรงนี้ กด Direct Download ไป เมื่อได้แล้วนะครับ ก็สร้างโฟลเดอร์นะครับ ถ้าใครที่เป็นโน้ตบุ๊ก ส่วนใครที่เป็นคอมนะครับ ก็สามารถเล่นได้เลย นี่นะครับ จะเป็น cheatengine.exe นะครับ ถ้าเกิดสร้างโฟลเดอร์แล้วก็ extract to ไปที่โฟลเดอร์นะครับ ก็สร้างตามตัวอย่างก็ได้นี่ หรือว่าจะสร้างตามใจชอบก็ได้ แต่ผมขอชื่อ mod ก็แล้วกัน หรือว่าจะขี้เกียจตั้งอ่ะ เราจะสามารถเล่นได้ปกติแล้ว มาที่หน้าเกม ไปที่บ๊อบ โบฟิปนี้นะครับ เนี่ย ใช้เมาส์คลิกไป เวลากดเข้ากดออก อ้าว อันนี้ตัวเปลี่ยนด้วยเป็น boyfriend ส่วน option ก็ต้องเปลี่ยนด้วย แล้วก็กดตรงคีย์บาย แค่นี้ก็สามารถเล่นได้แบบปกติแล้ว เดี๋ยวเราไปเพลงจัมปินกันเลย แล้วเราไปเพลงแรกกันเลย Story Mode นะ แต่เป็นแบบ Story Mode ได้แค่เพลงเดียว ให้กดขึ้นลงนะครับ ถ้าเปลี่ยนระดับ ลดระดับอ่ะ hard ไปเลย
<laughs> Hey there. Are you ready? I've been waiting a while for this.
As usual, I'm all strapped up for this.
Oh, now this is getting really exciting.
Well then, if you're ready, let's
มาเพลงแรกกันเลย
3, 2, 1, go!
อันมีมอไซค์ผ่านด้วยเมื่อกี้อ่ะ ยังรอดเป็น full combo อยู่เลย เอาพลาดไปตัวหนึ่ง เกมมันไม่ได้ยาก ขนาดนั้นหรอก
Oh God. Bob, you good, dude? You fought with him for like 6 hours straight.
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย